ครับมึงอยู่ทงไงนะครับ บรรยากาศดีมากครับ เขารอกันรอครับเขารอกันรอ เขาไม่เขาไม่ คุณ
โอ้มีผู้ใดอยู่บนน้อครับ
มันไม่ใช่
ไปน้อ
อีก
น้าไปน้อครับเนี่ย โอ้
ฮะ
แต่แต่ที่ตัวนี้
คือเด็กยวงคือเด็กยวง
โอ้คือโชคดีแท้
คือเด็กยวง
ครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้ไปคอนเสิร์ตนะครับ
ไม่มันเดิน
คอนเสิร์ตน้ำมันเบิด เดี๋ยวมัน
มันมัน
เดี๋ยวสิบสี่สิบบาทเนี่ย มีปั๊มป่ะครับแถว ตรงนั้นมีปั๊มป่ะ
มันไม่มีแล้วปั๊ม
อืม ผมจะไปท่านป่ะ
น้ำ พอดี เออซื้อน้ำมันมันตัดหนาอยู่
โอ้พอดี
เออ
นะครับ
คือยี่ห้ออยู่
ขอก่อนเด้อ
คือยี่ห้ออยู่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อมาให้ครับ โอ้ เขาก็บ่ทันได้กิน
มึงกินเขาอะไรอ่ะ
บ่แล้ว ไปกินเขาครับกินเขาก่อนค่อยเติมน้ำมันค่อยไปครับ
เออ
ครับ
เดี๋ยวกูซื้อไก่ไปต้มลูกกิน
ครับ เงินซื้อเขากับมีแต่ค่าน้ำมันเนี่ยว่าไปกินยุคนั้นหมดแล้วครับ กินเราก็จะ เล่นให้เพิ่นครับ ครับ กินข้าวก่อนเนาะอาจารย์
กินนอนนอน
บ่บ่ได้มาแต่ใส่อีกนะครับน้ำมันเบิด มัน มันน้ำมันเบิดอีดีครับ ขอบคุณอาจารย์นะครับได้น้ำมัน ก็สิมากินข้าวกิน อันนั้นก่อนเนาะ
เออพอดี
สวดก่อนเนาะจะไปนะครับ
พอดียังหยวดแนวกู
ค่อยไปคอนเสิร์ตต่อนะครับ
ให้ ให้เขา มาซื้อเรา
โอ้คือโชคดีแท้
เดี๋ยว
เพราะอาจารย์พอดี
เดี๋ยว
โอ้ อ่ะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนค่อยไปเนาะนะครับ
กินข้าว
ครับ
ไป สำหรับคลิปนี้ไม่มีสาระเลยครับ อยากได้สาระไปเอาอยู่ห้องสมุดบุญ สาว
เย้
ช่วย
เย้
มาคลิปนี้ดำ ดำไม้ดีพี่น้องดำไม้พี่น้องมา
ครับ
ทางเราเออ
ครับผมสบายดีครับ
บ๊ายบาย
ครับ